ล้างผมก็ประมาณนี้ครับ อันนี้จะมีคนแซวกันหน้างานง่ายทำใช่ครับ ถ้าเป็นคอนโดเนี่ยคอยล์ร้อน stack กันต้องสูงเหมือนไอดีโอแถวสะพานควายอ่ะ แค่จะใส่เกจสายเกจยังใส่ยังลำบากเลย แค่ถอดไอ้เนี่ยฝาครอบ cover ตรงเนี้ย แล้วจะใส่น็อตคืนยังยากเลย อันนั้นก็ต้องคุยราคากันใหม่ ถ้าหน้างานยากก็ต้องคุยราคา โอเคครับ อันนี้ก็สะอาดกริบแล้ว มาน้อยมา ก็เดี๋ยวจะจัดเรียงให้ดูว่า หลังจากล้างเนี่ย แล้วเป็นยังไงบ้าง โอเค อันนี้ก็ชิ้นส่วนเนี่ยก็ถอดชำแหละมางี้ มอเตอร์ใบพัดลมคอยล์ร้อนเนี่ยชำแหละหมด เพราะต้องการให้คอยล์ร้อนหลวงพ่อบอกไม่เคยล้างมา 5 ปีอ่ะน้องฉีดพื้นเลย ก็เดี๋ยวผมจัดเรียง body หลักก่อน ว่ามันสะอาดขนาดไหน ว่า อันนี้ก็อ่ะน้อยมาจัดเรียงให้หน่อยไหมก็นี่นะ body หลัก อันเนี้ยมันไม่เท่าไหร่หรอกไอตัว body หลักอะไอที่เชื้อราเนี่ย มันหนักยิ่งกว่านี้ เนี่ย ถ้าลูกค้าเนี่ยอยากได้ความสะอาดแบบ 99.99 เนี่ยนู่นไงน้อย body หลักก่อนมึงจะวางไว้ไหนอะนี่ก็ฟินคอยล์ก็ขาวๆอย่างนี้เลยนะ จากที่แรกเนี่ย ถ้าดูคลิปแรกเนี่ยหมองๆเลย อันนี้เนี่ยก็ส่องเนี่ยทะลุปุโป่งหมดเลยเนี่ย ประมาณนี้เลย ส่วน body หลักนี่จากไอเชื้อราเนี่ยแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ถ่ายแบบสดๆเลย body หลักเนี่ย โอ้โหเห็นซะก่อนจะบอกว่าขาวโบ๊ะเชื้อราหายหมด นี่นะ นี่นะ รีวิวให้ดูเลยถ้าใช้บริการนี่ผมแนะนำให้โทรนะ inbox บางทีมันข้อความไม่เยอะแล้วผมก็ดูไม่หมด ถาดน้ำทิ้งหลัก ถังน้ำทิ้งหลักด้านหน้า ขาวโบ๊ะไร้เชื้อราไร้อะไรทุกอย่าง โอเคครับ แค่นี้พอละเดี๋ยวงานเยอะทำไม่ทัน เดี๋ยวก็มารอคิวผมอีก โอเคครับ ก็สะอาดกิ๊บๆครับ สวัสดีครับ